สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูน้อยคะเรนจังค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ Tokyo station นะคะ ดูเด็กนะคะทุกคน เด็กเล่นสนุกใหญ่เลย วันนี้นะคะมาที่ทำงานป๊าป๊านะคะป๊าป๊าทำงานอยู่ที่ otemachi นะคะ ก็ใกล้กับ Tokyo station นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนะคะ เด็กกำลังสนุกใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมวกทิ้งหมวกแล้วก็ร้องกรี๊ดกรี๊ด ม่วนหลาย <laughs> ม่วนหลายจ้ะ เล่นเล่นเล่นมานี่ เด็กน้อยเล่นสนุกใหญ่เลยทุกคน เล่นจัง ไม่สนใจถ่ายรูป คีตาน่ายไหนเลย เด็กน้อยงอนแม่นะคะทุกคน <laughs> วิ่งไปไกลเลยนน เล่น มาเร็วๆ ดูงอนดูงอน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> งอนอะไรอ่ะลูก หืม อ่ะดูนั่ง เห็นแม่นั่งก็นั่งด้วย <laughs> เห็นแม่นั่งก็นั่งด้วยเอาจุกออก เนี่ยมัดผมมันก็เอาออกแล้วเล่นจางน่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แวะมากินราเมนนะคะทุกคน ราเมน เด็กน้อยกินโนรีนะคะ ป๊าป๊าบอกว่าร้านนี้อร่อยนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นพระราชวังอิมพีเรียลนะคะ อย่าไปจับนะลูก อ๋อ สวยสวย ตรงนี้นะคะจะเป็น otemachi นะคะ อันนี้ก็เป็นตึกที่ทำงานของป๊าป๊านะคะ เดี๋ยวเราจะไปชม tokyo station นะคะ ตึก ตึกอิฐแดงนี่ค่ะ จะเป็นโตเกียว Tokyo Station Hotel นะคะ จะเป็นโรงแรมแล้วก็ จะเป็น อ่า สถานีรถไฟด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ